ทำไมผู้หญิงถึงตกหลุมรักคนไม่ควรรักรู้ไหมเพราะคุณไม่รู้ว่าความรักคืออะไร คุณนึกว่าอารมณ์ที่มันเจอใครสักคนแล้วมันใจเต้นตักๆล่ะเนี่ยคือความรัก ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ มันเป็นแรงดึงดูดทางเพศที่ทำให้สมองหลั่งสารพวกโดพามีนอะไรออกมาชั่วคราว แล้วคุณก็รู้สึกอุ๊ยเนี่ยแหละรักแรกพบใช่เลย จริง ๆ แล้วแม่งไม่ใช่ ความรักจริง ๆ แล้วมันต้องค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นนะครับ อย่างที่บอกแต่อย่างแรกคุณต้องมี passion มีความพิศวาสในตัวกันและกันถูกแล้ว แล้วคุณก็จะเดินไปสู่ intimacy คือการสร้างความทรงจำที่ผูกพันซึ่งกันและกัน มันจะค่อยๆ แต่อะไรก็ตามที่แวบแรกเจอแล้วใจเต้นตัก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 มันยังไม่ใช่ความรักนะ คุณต้องรู้เท่าทันอารมณ์นี้ให้ได้ enjoy ได้แต่อย่าไปอิน แล้วคุณต้องไปดูนิสัยสร้างความผูกพันขึ้นมาก่อนที่จะเดินทางไปถึง commitment แต่คนส่วนมากอะอะไรที่ทำให้ใจเต้นจะไปหาอันนั้นก่อน ผู้ชายดีๆเขาไม่ทำใจคุณเต้นนะเขาก็การ์ดสูงเหมือนกันว่าคุณเป็นใครจะมาหลอกเขาไหมอะไรยังไงอะกระเดทกันไป คุยกันไปยิ้มยิ้มหัวเราะหัวใครแต่พวก love bomb เต็มที่ในครั้งแรกๆไอ้พวกนี้ toxic ด้วยนะครับหรือไม่ก็เจ้าชู้หมด คุณต้องเรียนรู้เรื่องความรักแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าทำไมคุณถึงพลาดไอ้เรื่องราวอะไรเหล่านี้ แล้วถ้าคุณรู้คุณจะไม่พลาดอีกเลย ลองเรียนคอร์สที่ New You ของผมดูสักหนึ่งรอบ แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าอ๋อ สิ่งที่คุณเข้าใจมาทั้งหมดในชีวิตบางทีมันไม่ใช่ความรัก และความรักมันสวยงามและไม่ยากเลย ถ้าคุณเข้าใจมันทักเข้ามาได้ครับ